แสงเหนือจ้า แสงเหนือ มาดูแสงเหนือที่บ้าน อืม สวย แสงเหนือทุกคน อืม เห็นไหมดาวด้วย แสงเหนือจ้า มาดูแสงเหนือกัน นี่ So fin. Never perfect. Norway แสงเหนือนะจ๊ะ เลิศเลิศ